เคยไหมที่รู้สึกว่าของคนอื่นดูดีกว่าของเราเสมอ ของเล่นเพื่อน งานของคนในออฟฟิศหรือแม้แต่กระดูกในปากหมาตัวอื่น วันนี้เราจะมาฟังนิทานที่อาจจะทำให้เราฉุกคิดอะไรบางอย่าง มีหมาตัวหนึ่งเดินเล่นชิวๆไปตามทาง บังเอิญเหลือบไปเห็นกระดูกชิ้นโตในถังขยะ โอ้โห เหมือนถูกหวย วันนี้เป็นวันของฉันจริง ๆ มันคิดในใจ รีบคาบกระดูกแล้ววิ่งกลับบ้านอย่างมีความสุข วิ่งผ่านสถานีรถไฟ โรงเรียน สวนสาธารณะ จนกระทั่งมาถึงสะพาน บนสะพานเจ้าหมามองลงไปในน้ำ นิ่ง ลึก แล้วก็ต้องตกใจ มันเห็นหมาอีกตัวคาบกระดูกอยู่ในปากเหมือนกันเป๊ะ เอ๊ะ นั่นใครนะ มันสงสัยทำไมลงไปอยู่ในนั้น ทั้งสองจ้องหน้ากัน ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ทำไมกระดูกของมันใหญ่กว่าของฉัน เจ้าหมาเริ่มไม่พอใจ ฉันอยากได้กระดูกชิ้นนั้น ความอยากได้ครอบงำ มันตัดสินใจจะขโมยกระดูกของหมาอีกตัวให้ได้ มันกระโดดลงไปในน้ำ ตุ้ม แต่พอมันโผล่พ้นน้ำขึ้นมา หมาอีกตัวหายไปแล้ว ไม่มีใคร ไม่มีหมาตัวอื่น มีแค่เงาของมันเอง น้ำลึกกว่าที่คิด เจ้าหมาตกใจ ห้อง ห้อง ช่วยด้วย มันร้องเสียงหลง และในจังหวะที่มันเห่า กระดูกในปากก็หลุด จมดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำ เจ้าหมาว่ายขึ้นฝั่ง เปียกปอน หนาวสั่น และที่สำคัญไม่มีกระดูกเหลืออยู่เลย เรื่องนี้สอนอะไรเรา จงพอใจในสิ่งที่เรามี เพราะความโลภอาจทำให้เราสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง จริงไหมที่บางครั้งเราจมอยู่กับการเปรียบเทียบ จนลืมมองสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้ว ความสุขอยู่ที่ใจไม่วัตถุ วลีนี้ยังคงใช้ได้เสมอ แล้วคุณล่ะ